ครับสวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ กับช่องเซียงน้อยบริการ นะครับ มื้อนี้ก็มาเอาหญ้าคือเก่าแล้วพี่น้องไปให้งัว ครับ คลิปก่อนคลิปแรกๆที่ลงไว้นะครับ อ่าตอนนั้นก็มีอยู่ หกโตวพี่น้อง แล้วของก็ออกวัง วังบุญข้าวสากมังหันนะครับ ตัวหนึ่ง พุ่นนะครับอยู่ หันหนุ่มน้อยลอยโลห้องกำลังมัดหญ้าใส่รอพี่น้อง ครับ เต็มรอแล้วนะครับ อันนี้ก็เมาหญ้าหน้าเจ้าของนะพี่น้อง นี่แหละเอาน้ำคันแท้ นี่แหละครับ เอาน้ำคันแท้ ครับทางนี้ก็ยาวขึ้นไปหอดพุ่นแล้วพี่น้องสุดปลาอ้อยพุ่นนะ นะครับทางพุ่นก็สุดปลาอ้อยคือกัน อันปลาอ้อยนั่นเป็นเป็นหน้าเข้าเจ้าดอกพี่น้องอันมองเฮ็ดเขานี่เป็นหน้าเจ้าของ นะครับ เขาปีนี้ก็ เมื่อคืนฝนตกนะครับพายุเขาว่าซั่น ก็มีน้ำมีในใส่ ก็คือสีไข่อีดอกพี่น้องทางพุ่นกับพุ่นน่ะสุดรถแหล่ๆพุ่นน่ะ รถบาวเสี่ยงจอดไว้หนทางพุ่นน่ะ นะครับ ก็เอามาให้ชมบรรยากาศพี่น้อง ลมลื่นบานเฮา นะครับ มันน่ะหนุ่มน้อยลอยโลก็ลาก ลากลอหญ้าไปแล้วพี่น้อง ออกไปให้พ่อตากับยาย เพิ่นเที่ยวไปให้งัวส่วนบ่าวเสี่ยงนี่สิกลับเข้าบ้านแล้วก่อน ไป เอา ห่อเขาห่อน้ำแล้วก่อนพี่น้อง กินของง่ายแล้วจังสิมาตัด ตัดหญ้าทิ่มหมองมันคันแทมหมองเพิ่นย่างนั่นล่ะ อันบ่าวเสี่ยงมาฉีดยาไว้สองสามมือก่อนนั่น มันเอาให้งัวกินบ่ได้ ก็สิได้ตัดทิ่มพี่น้องมันหก นะครับ อันนี้ก็คือ วิถีชีวิต อัน คนอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นเช้ามาก็หาหญ้าให้งัว มามายามลีมื้อเช้านี่ได้หลายอยู่พี่น้องว่ามัน อัน เต็มคู่ปูนพุ่นล่ะพี่น้องแต่ว่ามีแต่ต้นน้อยๆซ้ำนิ้วก้อย ซ้ำอันปอกปากกาเฮานี่หลายครับ พุ่นน่ะพุ่นพุ่นลีเพิ่น นะครับอันนั้นอันนึง แล้วก็ลงมาพุ่นน่ะแหล่ๆพุ่นน่ะพี่น้องพี่แงงแขว พี่น้อง สองหม่องนะครับ นี่เต็มคู่ปูนบางหันกำลังหิวขึ้นไป ไปเรียกหมกพี่น้อง ใส่ผักอีตูหอมๆเนาะ มาเด้อมากินของง่ายน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อันคลิปนี้ก็ ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาเสี่ยงเนี่ย กินข้าวกินน้ำก่อน เนาะพี่น้องเนาะ อันพ่อตากับบ่าว หนุ่มน้อยร้อยโลเพิ่นพุ่นนะ ย่างฮอดรถแล้วเดี๋ยวบ่าวเสี่ยงสิบ่ทัน สวัสดีครับ